งามงาม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอีกแล้วพามาลุยดงกระเทียมอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า อันกระเทียมกำลังอ่อนๆเขาต้องฟ้าวตัดต้องฟ้าวเก็บเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันแก่มันสิบ่แซ่บมันสิหยาบจ้ามากับผู้บ่าวคือเก่าล่ะนะยืนให้กำลังใจอยู่นั่นนะ ยืนใส่หมวกคอมหัวแล้วหนาวละ หนาวปานใดเจ้าก็ต้องมาเป็นหมู่ข่อยละเอื้อยข่อยบ่มานํเอื้อยข่อยบ่ว่าง <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องลุยๆจ้า นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้าจะมันงามคักเนาะเอ้ยงามงามคักนี่เบิ่งติล่ะอุ้ยจ้ะ เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่แต่งามๆกำลังขึ้นเนี่ยตุ้มุติมิเบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ กำลังขึ้นตะมุตะมิ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว สิพาไปหาตั้งกล้องเก็บอีกคือเก่านั่นล่ะ ขากล้องบ่ดีก็อย่า เหยียบเอา <laughs> เหยียบเอาเนาะ นี่ ถอนมาแล้วก็ตีคือกานี่ <laughs> อุ้ยตัวนั้นคือเป็นตะออนซ่อนแต่พี่น้องเบิ่งเป็นตับตับอยู่เนี่ยเนี่ยเบิ่งจะโอ้ยเจ้าคืองามค่ะแท้อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะจ๊ะอันนี้คือกระเทียมกระเทียมป่านะจ๊ะนี่ไปเดี๋ยวตั้งกล่องเก็บตัวนี้เนี่ยงามหลาย <laughs> งามกระดอกกระเดียเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิบ่ตัดเลิกก็จะเด้อ จะไม่ตัดลึกนะจ๊ะ มันได้ขี้ดินหูอยู่ว่าไปล้างเอาแต่ว่าแต่บ่อยากให้ถือหัวเพิ่นนำแหมพี่น้อง หัวเพิ่นอยู่ใต้เนาะ เจริญเติบโตด้วยเมล็ดแล้วหัวจ้าเพราะว่า มันเจริญเติบโตช้าอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะ กว่าสิใหญ่มาให้เฮาได้กินจั่งซี้นี่ ใช้เวลาจักว่าจักปีบุหลายปีคักจ้ะ เฮาก็บ่อยากให้ถือหัวเพิ่นเนาะ ซุ่มนี่กำลังขึ้นเห็นบ่นี่อ่อนๆงามๆเลยนี่เต็มเลยจักหน่อยก็สิมาเก็บซุ่มอันเพิ่นกำลังขึ้นนี่ล่ะ แต่นี่ตอนนี้ก็สิพาเก็บ ที่เพิ่นใหญ่แล้วเนาะ ตัวใดที่เพิ่นใหญ่แล้วเราพอเก็บได้เราก็เก็บโอ้ยมา เก็บกันเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ จะมันเจ้างาม <laughs> ข่อยละอ่อนซ้อนจ้ะ อืม เพีย มองนี้บ่ใหญ่ส่ำของอัน ตัวก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปหาอ่อนมันใหญ่ จ้ะ แต่ว่าเราก็งามซะเหลือเกินนะ งามคัก ตุปุติปิไปตัดตัดประสันได้ยัง ตัวนี้ ตัวนี้สูงแล้วเอาตัดเลย ขออนุญาตเด้อ บางเทื่อก็ตั้งกล้องบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาจั่งซี้ละนี่ พู้นน่ะ อุ้ย ในป่าในดง น้ำก็ของข่อยว่าซั่น โอ้ย ฮักข่อยคักเนาะ น้ำเอ้ย โอ้ย อืม อัวรั่วดีคักพี่น้องเอ้ย เป็นไดนี่ อัวรั่วงามคัก งามสุดยอด โอ้ยเหีย เก็บไปก่อนเหีย เหียอีก พี่น้องเบิ่งติล่ะ มาเบิ่งเด้อ โอ้โห สวยงามที่สุด เนาะ งามขนาดเลย จ้ะ อัวรั่วดีคัก เฮ้ย ในกระตา เก็บ ขี้เหงื่อออกนำแหน่ ใบใหม่ สวยงาม ตั้งจั่งซี้ดีกว่าใส่จั่งซี้มันค่อย ลายนี่ค่อยงาม โอ้ย พี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามขนาดเนาะ นี่ห้อยเขาเจ้าดึงเอาจ้ะ เพิ่นดึงเอา นะ เดี๋ยว สิพาไปเอาหม้องใดที่เพิ่นสูงสูงแหน่จักหน่อย เอากอนี่เนาะพี่น้อง มันคืออลังการแท้กอนี่เอากอนี่เอากอนี่อลังการงานสร้างแฮง กอนี่จ้ะ อืม มักมากระเทียมหม้องนี้มันเป็นกอดีนี่เบิ่งติล่ะ <laughs> ถ้าเป็นกออยู่ดีดี เห็นบ่ อ๋อ สั่นออกให้เบิดเลย เดี๋ยวเอาก้อนนั่นอีกดู ก้อนนี่คืองามคักแท้นี่ นี่ไหม สองก้อนนี่คืออลังการแท้ เนาะ ขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ เธอสวยเหลือเกิน อ่อนรุ่นเนี้ยอร่อย เอ้ยไงกว่านี้จักหน่อยก็สิเฮ็ดขนมกุยช่าย เก็บเฮ็ดขนมกุยช่ายแซ่บๆ หมองนี้เพิ่นเกิดทีโพดต้นเพิ่นเลยบ่ค่อยอวบ จัดการหมองนี้จักหน่อยนะพี่น้องแล้วล่อตาล่อใจหลาย เอาจักหน่อยเนาะนี่ <laughs> เอาสักหน่อยนึง <laughs> เจ้าล่อตาล่อใจคอยหลาย ต้นนี้ก็อ่อนงามงามเห็นไหม สักหน่อยสักหน่อย เห็นไหม สวยเลือกได้เลยนะมาดามนี่นี่พี่น้อง เห็นไหม ต้นกำลังอันนี้นี่ แซ่บเด้อ กินได้ตำบักฮุง แซ่บสุดยอด ขันสมก็ขันทั้งต้นเลย แซ่บไปตะนาย โอ้ยคุณนะ คือแฉะแท้ เอาได้บ่บ่ได้ก็อย่าเอา มาเอาตัวพี่ มันสิ จมน้ำ มาดาม ตัวนี้ งามขนาดเลย หันมาเอาคือเก่าพ่อพี่น้องอยากได้แล้วล่ะ คักหลายพุ่นนะมึงจะละ อยากได้อีหลีตัวเนี้ย <laughs> งามไหมรัวรัวอยู่ ได้แล้วอยากได้ต้องได้กะติ อิ้ว ใจอยากหัว เสร็จขี้ดินออกดู ให้ดูกระเทียมไปด้วยนะจ๊ะพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นขึ้นในน้ำพ่อพี่น้องอันนั้นห้อยเขาเจ้ามาดึงเอาเห็นบ่ ห้อยฟังพุ่นกับแม่นเบิดพุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะ เต็มไปเบิดเลย หลาย เยอะแยะตะแปะ เยอะมาก พุ่นน่ะเบิ่งก้อนน่ะนะ มันล่อตาล่อใจข้างนอกก้อนเห็นไหม บ่มันอยู่เลิกโคตรมากก้อน อยู่เลิกเกินไปเอาก้อนนี้ กำลังสวยๆงามๆเนี่ย กำลังสวยๆงามๆเนี่ย อุ้ยงามขนาดเลย เบิ่งพุ่นนะลำ ลำเราใหญ่ นี่ก็สวยเนี่ยพี่น้องจ๋าเนาะงามคักนี่ไหม มีแต่งามๆได้อย่างนี้มีแต่กออวบๆ ตัดเลย จัดการตัดเลย ตัดแล้วเขย่า <laughs> เขาเจ้าก็มาเก็บกระเทียมไปกินคือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ตัดเอาคือเฮาเพิ่นดึงเอา ดึงเอาแต่ใบมัน <laughs> เก็บแบบเพิ่นน่ะล่ะหั้งแบบหั้ง ดีพี่น้องมันใบมันลำต้นมันหัวมันก็ยังอยู่คือเก่าเนาะตัดเฮาตัดจั่งซี้หั้งเสียวอยู่ลางเทื่อย่านถูกหัวมัน อื้อหือ ข้อยออนซอนเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ จั่งแม่นหลายคัก มาจัดการตรงนี้ต่อบัดนี้ นี่จั่งซี้มันค่อยงาม อวบๆจั่งซี้เนาะเนี่ย สุดยอด อู้ยพี่น้อง สวยจริงๆ ตัดขึ้นมาตัวใดก็ได้ฮ้องนำตัวนั้น มันงามอีหลีแหม ออนซอนเนาะงามหายกว่าปลูกไว้เห็นไหม หายกว่าคนมาใส่ปุ๋ย หว่านยาใส่ไว้ อันนี้นั่น ต้นตั้งตอต้นเดิมต้นเก่ากับคนสมัยก่อนสมัยแต่กี้เพิ่นก็เอามาหว่านนั่นล่ะจ้ะมันบ่ได้ขึ้นเองดอก <laughs> เพิ่นเอามาหว่านไว้เนาะมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะ มันก็ เม็ดเพิ่นก็หล่น จนมาฮอดรุ่น ลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นพวกเฮานี่ล่ะพวกเฮาก็ยังได้มากินนำเพิ่นอยู่ ต้องขอบคุณเขาเจ้าล่ะเนาะพ่อพี่น้องจ้ะ ก็เลยต้อง รักษานิดนึง นี่ เบิ่งติล่ะ อุ้ยงาม ไปลักตัดเบิ่งติล่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวสิลักตัดขี้คร้านบ่แม่นขี้คร้านย้ายกล้องมันย้ายกล้องยาก มันย้ายกล้องไปมาพ่อแม่พี่น้องสิ วินก็เลย หมุนเอาเองล่ะจ้ะ ตัดคอยพอมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอา เอาทางใดอีกมาดาม ห้อยฝรั่งดึง บาเวนได้อะ รออยู่หั่นล่ะแพทวะ หม้องนี้ในทางยังทางย่างก็ขึ้นเห็นบ่ แต่เรามาเอาข้างในในพี่ มันเป็นทาง ทางเดินเนาะ อันนี้ห้อยแพทมาเอาอาทิตย์ก่อนตัวนี้ เที่ยวก่อน ห้อยที่แพทมาเอาเที่ยวก่อนจ้ะ มาดามนี่แหละ นำมาเก็บ เที่ยวก่อน จ้ะอุ้ย โหโห โม่บักแตง อืมคืองามคักแท้นี่ แหมคุณนะ <laughs> สุดยอดความงามอีหลีจ้ะเนาะเฮ้ย ขึ้นฮอดเอื้อยสวยเนาะ แพทนึกว่าเพิ่นสิไปตกปลากัน เขียนข้อความหาเพิ่นแต่เช้าแล้วตอบมาสวยเติบแล้วว่าอ้ายอั่นเขายามว่าซั่น แล้วว่าอ๋อนึกว่าสิไปตกปลากัน บ่ได้มาเก็บนำกันจักเทื่อ มองมองอาทิตย์ก่อนนั่น มองเที่ยวก่อนที่เอาน่ะสุดยอดอีหลีเดี๋ยวเด้อ ค่อยๆเอาไป เก็บ มันหลายโพด กินกินนี่อยู่ สั้นๆ ผัดเลยเนาะ ผัดน้ำมันหอยเดี๋ยวสิผัดน้ำมันหอยสู่กินนี่ท่านได้ผัดอยู่ เดี๋ยวสิจัด ใหม่ออกดู ลำใหญ่ดีขนาดเลย เรากำลัง เรากำลังอันนี้ดอกนี่ เบิ่งลำเพิ่นติล่ะพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลี เต็มเลย เต็มเลยค่ะเต็มเลย อืม เอาทางใดเอาตัวนี้เนาะ เออ เยอะเกินไม่รู้จะเอาตรงไหนดี หลายโพด นี่ด้วย สวยสวย งามครับ เห็นไหม อ้วนรั่วอยู่เนาะพี่น้อง เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักซ้ำเราอ่อนๆเขาต้องฝ่ามาตัด อ่อนๆอวบๆจังสิ อีกจักหน่อยเพื่อฝนตกฟ้าห้องมาบ่ได้เนาะ ก็ปล่อยให้เพิ่นได้มีโอกาสใหญ่ เฮาก็สิได้มาเก็บดอกเพิ่นนำบัดนี้ มันก็ต้องกิน กินตามสเต็ปไปเนาะพ่อพี่น้อง ดอกก็อร่อยมาก ดอกเพิ่นก็แซ่บ ปีกายข้าวเดียวเพิ่นบ่แก่เนาะ เอ้ย อวบอวบ พาพ่อพี่น้องหาเอาแต่หม่องอวบอวบ เธออวบเธอสวยเหลือเกินนี่อยู่น้ำปลาน่ะจะมันงามเบิ่งติล่ะ พี่น้องเนาะ งามขนาดเลย อยู่ใน เลิกๆนะเอายากๆนะ งามคัก เรียงให้สวยๆ สวยงาม งามไปเลยในกระตานะ เก็บก็ เก็บแล้วสวยเลยนะ <laughs> ตัวนี้ก่อนงามแท้ <laughs> กำลังมาสิไปเอาหั่น ผ่านไปบ่ได้ เอาตัวนี้นำ จ้ะ นี่ดูกอนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งเด้อ เดี๋ยว อืม เห็นไหม นี่ไหม สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องจ้ะ เอาให้มาดาม พักยกอัน ปวดขาปวดแอวสิถ่ายกระเทียมให้เบิ่งได้บัดนี้ พักยกการเก็บในจังหน่อยปวดหลัง <laughs> ถ่ายให้เบิ่งนี่ ความงามของเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋านี่เบิ่งเรากำลังใหญ่ใหญ่ขึ้นคักเพราะว่า อาทิตย์เดียวนึงนี่ ใหญ่ขึ้นหลายพุ่นน่ะ อู้เป็นตับๆอยู่เนาะเป็นตา เป็นตาตัดค่ะเห็นไหม นี่คืออวบค่ะโอ้อวบอวบมากอวบแห้งพุ่นน่ะ หลายหลาย นี่เบิ่งมุมนี่ เบิ่งมุมเบิ่งโซนนี่ สุดยอดกระเทียม เนี่ย เป็นตับๆอยู่เลย เนาะ นี่เบิ่งทีละพี่น้องจ๋านี่ เฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดเอาเวิ้งนี่แหละมา เดี๋ยวสิพาตัดเอาเวิ้งนี่เนาะ ถ่ายรูปก่อน งามขนาดเลย ถ่ายรูปสวยๆ เอาใหม่ออกก่อน ถ่ายรูปสวยๆ นี่โอ้ยสวยสวย สวยงาม ภาพนี้ต้องขยายเลยสวยมาก เนาะ ไปพี่น้องตัดต่อ สิพาตัดต่อ เสร็จแล้ว อืม สิเอาไปหลายจักหน่อย ไปฝากหมู่นำ <laughs> ฝากหมู่ แล้วก็สิคั่นอีกจ้ะ สิคั่นส้มอีกอยู่ เพราะว่ามันสิบ่คู่กันน่ะนะ ที่คั่นมื้อนั้นน่ะแบ่ง แบ่งกันแล้วมันจะบ่คู่กัน เพราะมัน เฮาคั่นออกมาแล้วมันก็ยุบแหม ให้ผู้นั้นผู้นี้แล้วก็สิบ่พอกินกัน ต้องเอาไปคั่นอีกจ้ะ ว่าสิได้ใส่ช่องฟรีซไว้นำ ไว้ให้น้อง อีตีแล้วว่าให้มันออกหลายๆก่อนแล้วค่อยสิมาเอาแล้ววะ เราเคยมาอันเอาช่วงมันออกดอกพอดี ช่วงที่เพิ่นเคยมาเอาเนาะ เพิ่นเก็บไปให้เพิ่นนะ โอ้ยพุ่นน่ะ เอามุมนั้นแล้วก็สิ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำอำลาว่าสวัสดีเนาะ เอามุมนี้ <laughs> มันเลิศแฮงพี่น้อง มันเลิศมากเลย ดูสิคะ ลมก็แห้งแล้ว แต่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็ยังพันได้สายดอก อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ เพราะว่ามันไอ้ซุ่มซุ่มที่เพิ่นกำลังขึ้นก็มีจ้ะ ซุ่มที่ใหญ่ก็ใหญ่เนาะ ซุ่มที่กำลังใหญ่ก็ ซุ่มที่กำลังขึ้นที่หลังก็ เลิศอยู่จ้ะ ได้เก็บอีกดนอยู่ดอก ได้กินอ่อนๆอีกดนอยู่ แต่เนี่ยเนี่ยอ่อนสุดแล้วนี่เนาะ แต่ว่า แซ่บสุดแล้ว คั่นขึ้นมาน่ะบ่พอกัน บ่พอ แบ่งกันแล้วไม่พอกิน <laughs> โอ้ยเดี๋ยว ตั้งเรียงแถวกันซาบหลาบอยู่เห็นบ่ เห็นไหมก็คืองามคักแท้ อือ นี่ไหมแล้วเรียงแถวกันงามงามเนาะ นี่ งามขนาดเลย เอารูปสวยๆกันนี่ งามงาม เฮ้ยโหดโพ เป็นตับๆเป็นสันๆอยู่เนาะ ก่อนนั่นพอดีอาทิตย์หน้าพอดีก่อนนั่นเนาะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะคะเบิ่งเบิ่งงามบ่คะ งามสุดยอดเนาะนี่เฮ้ยเลี้ยงไว้งามๆพุ่นน่ะ เฮ้ยว่าสิพาเมื่อสิบ่พาเมื่อดอกสิพาเก็บต่อพุ่นน่ะกระเทียมเยอะแยะเห็นบ่เดี๋ยวพาไปเก็บโซนนั้นกันเนาะจะเอาโซนไหนดีโซนนั้นหรือโซนนี้นี่ นะพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเลือก <laughs> นั่นละจ้ะไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark ลุยๆกันต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกระเทียมกำลังหลายมาแล้วต้องเก็บไปแบบ ให้สะใจเพราะเราไม่รู้ว่าจะจะได้มาอีกเมื่อไหร่ ที่สำคัญเพิ่นกำลังอ่อนๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกินกระเทียมต้องกินอ่อนๆแซ่บๆอย่างนี้แหละไป ลุยๆต่อเลยจ้ากดไลค์กดแชร์ไปรัวๆด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้านี่บ๊ายบายค่ะ